เราอยู่ที่อำเภอเพ็ญครับ อยู่ที่ปั๊มคาวเท็กซ์อำเภอเพ็ญครับ เพ็ญ District นี่คือครัวมดตะนอยเจ้าเก่าครับ แล้วก็สั่ง คะน้าหมูกรอบมา น่ากินมากเลย คะน้าหมูกรอบอำเภอเพ็ญ ขอบคุณครับแม่
รู้ก็เปิด เราก็คน ก็อย่าลืมนะ มีเรื่องของเรื่อง ว่าอาจารย์
เอาแม่ไม่กินนะ เอ้า บันนันสั่ง
อาจารย์ป้อมไม่เหมือนชาวบ้าน
ก็รู้ว่ากินด้วยกันหลายครั้งไม่สังเกตไม่กินข้าวเหนียว
จะอะไรก็ไม่ อาจารย์ป๊อป ไม่เหมือนพวกอาจารย์ช่วยอาจารย์ช่วยอาจารย์
โอ้ร้อนๆเลยครับ
แกเป็นรอง
Fresh and hot.
แกใหญ่สุด ในเรื่องสายอบรมของศูนย์เชียง
น่าอร่อย
แล้วตอนนี้เยอะ
ร้อน
ตัวเลข ตัวแทนเรามาโชว์ชัดเจน แต่มึงมีงานแค่เคส เดือนละเคสบ้าง2 เดือนเคส
เขาเราได้
แต่ว่ายอดทีมถ้ามันขึ้นมามันก็จะพอว่าทุ่มเทเต็มที่ถ้าเกิดยัง
เดี๋ยวให้เขาทำอยู่
อำเภอเพ็ญนี่จังหวัดอุดรครับ
ขอลอง
udon thani
ขอ
มาพ่อมาแล้ว
เราสี่คน
ร้อนๆเลยค่ะ
ตอนนั้นเขาตอบเงินมา
มาพอกินเขา ยังไง โอ้กระดูกอ่อนแกทำดีนะ อร่อยไหม
เอาไหมคะ พ่อคะเอานี่มา
สรุป มาไหม พอมาไหม พอมาไหม
จากนี้ไปก็บ่ไกลละมั้งพ่อ มา ไม่ได้สั่งเกาเหลาอีกไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
ใช่แต่ว่ามัน กะเพรา ไม่ต้องใส่ไข่มันใส่ไข่ในตัวอยู่ ต้น
<laughs> หมู แซ่บบ่ล่ะพอ แซ่บอยู่แล้ว อร่อยครับ
กินเยอะๆนะคะพ่อ สั่งเกาเหลาแล้วเดี๋ยว
แม่เราผัดอะไรอยู่ อ๋อ อันนี้ของผู้ใดนี่แม่
เอ้นี่ของคนใช้กล้องค่ะ
อ๋อ
หน้าว่าค่ะ
ใส่กล้องบ่
ค่ะ สวยงามไหมค่ะ
ผมเอากะเพราหมูสับเพิ่มจานหนึ่งครับ I just order minced pork basil. ไม่กินลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้น
ลืมไหม
ลูกชิ้นนะ
พ่อกินอยู่อร่อยค่ะ
ของโลจิก้าน่ะซื้ออยู่ในนั่นล่ะ
ตอนที่หนูโทรบอกว่าหนูคิดว่าพ่ออยู่บ้านแน่ๆเลยเฮ้ยก็อยู่บ้านเตรียมตัวนะพ่อแหมเล่นไปนู่น
เรียกไว้แต่เต้า
ฮะ
เรียกไว้แต่เต้าเนี่ย วันนี้ การมาสังหารแล้วไปเลย
เพิ่งมาหาเพื่อนพ่อแต่เศร้าเลยบ่
ผมขายของมีเป็นมีสี่หม้ออยู่สองขายทั้งคนทั้งขายทั้งคนบอกทั้งอะไร ต้องให้ช่างแล้ว มันเป็นไม่อัดไม่อัดแบบ อัดบ่ละเอียดความเป็นไม่
มาทำคลิปเฉยๆกินไม่หมดหรอก
อืม
เอามาลองซิมเบิงพ่อเป็นจะแซ่บนะในกระทะ แม่ต้องชอบอันนี้
อร่อยไหม
อร่อย
อาชิม
เขาใส่โหระพา
เอาใส่อะไรอีก
เขาใส่โหระพาเขาใส่ถั่ว หอมโหระพา
อืม
มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นหอมแล้วโหระพาหน่อยนึงอ่ะ
ถั่วฝักยาว เดี๋ยว ชิมดูเนาะ
ลองเลย เนี่ยเอาโหระพาไปเนี่ยหอมๆเนี่ย
เพิ่มมาเลยชอบ
โหระพาหอม
เอา พ่อคำใหญ่นี่
ๆเฮีย
ดูสินะ
อันนี้อร่อยเลย
โอ้ให้คำใหญ่
อันนี้อร่อยเลย
ขอชิมดู
อันนี้อร่อยเนาะ
เนื้อนี้ใช่เลยเผ็ดด้วยไง
จริงๆน่าจะสั่งอันนี้เนาะอันแรกเนาะ
ใครจะไปรู้ว่ามันจะอร่อย
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าหมูกรอบมันมีขนไหมมันไม่กรอบ
เหรอถ้าคนอยากกิน พ่อจะเอาน้ำอะไรพ่อไปหยิบเลยนะ
สุดยอดครับ
ฮะ
เอาเลยเรียบร้อย ผัดกะเพราอร่อยครับแนะนำเป็นผัดกะเพราครัวมดตะนอย
เผ็ดพอดี
กูว่ามันหอมเครื่องก่อน
อืมอืม
ว่าเครื่องอร่อย
อืม
หอม
แกเขาจะเอาถั่วใส่ไงสีสันให้มันน่ากิน
แซ่บ
อืม
เอาแม่กินให้หมด
อืม กินไป
แนะนำเป็นผัดกะเพราครับ อร่อยมาก แม่เก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์
อืมก่อน
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ หอม ชอบหอมดี
ไม่มีแบงค์ย่อยนะ
อูมี อูมี อูมีแบงค์ย่อยอยู่ แบงค์พัน โอ้ร้อน
ไม่มีผ้าเย็นไหมคะ
แนะนำ
หนูขอผ้าเย็นหน่อยค่ะ สองผืน
หมูไป Pork basil recommended and pork rib soup only two.
เอามาค้าขาย
ร่วมหมดเลยไหมโฮมเลย ตุ่มโฮมเลย คะน้าหมูกรอบไข่ดาว3กะเพราหมูสับว่ามีไข่หนึ่ง
พ่อ
แล้วก็ น้ำขวดหนึ่ง แล้วก็เกาเหลาสองหรือหนึ่ง
225 บาท
หนูกินให้หมดลูกชิ้นแม่พอแล้ว
พอแล้วแม่ ลุงยิ่งสั่งอันนี้ให้แม่นานแล้ว
อืม
ไม่ลืมผ้าเย็นสามผืน
ตอน745เนาะ ขายดีแท้อำเภอหน่อยๆก็ขายดีแล้ว มดตะนอยอาหารตามสั่ง
ตำบลเจ้าค่ะว่ามันเพื่อที่
อำเภอเพ็ญป่ะ
ตำบลค่ะ อันนี้ตำบลสุขเสา